Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวซนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ โรงงานน้ำตาลสหเรืองออกทำสัญญากับชาวไร่อ้อย สหเรืองให้เงินฟรี 400 บาทต่อไร่ ปลูกอ้อยปลายผลนะครับ การประชุมส่งเสริมและทำสัญญาให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย สหเรืองประจำปี 2563/64 นะครับ ทางส่งเสริมประจำโรงงานน้ำตาล สหเรืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ได้ออกทำสัญญาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยณบริเวณจังหวัดมุกดาหารและใกล้เคียงที่ส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ โดยฝ่ายส่งเสริมวัตถุดิบเป็นตัวแทนบริษัทสหเรืองจำกัดนะครับ เพื่อพบปะพี่น้องชาวไร่อ้อยสหเรือง ตามหมู่บ้านและตำบลต่างๆนะครับ เพื่อทำสัญญาให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย พร้อมให้ความรู้ข่าวสารต่างๆ และมอบน้ำตาลแก่พี่น้องชาวไร่อ้อยสหเรืองทุกคนนะครับ ซึ่งนำน้ำตาลไปแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ทำสัญญากับโรงงานน้ำตาลสหเรืองทุกคนนะครับ และส่งเสริมการปลูกอ้อยปลายฝนปีนี้นะครับ รับเงินพีตามโครงการของโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ คือพี่น้องที่จะปลูกอ้อยในปลายฝนนะครับ ไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับเงินฟรีจากโรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ คือหรือพืชอื่นๆนะครับ ที่ปลูกพืชอื่นๆ ในแปลงที่ปลูกพืชอื่นๆนะครับ เช่นมันสำปะหลังนาข้าว หรือพืชอื่นๆนะครับ ถ้าหากจะเปลี่ยนมาเป็นปลูกอ้อยนะครับ ก็จะได้รับเงินทันที 400 บาทต่อไร่เลยทีเดียวนะครับ หรือพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกอ้อยหลายตอแล้วนะครับ จะรื้อตอทิ้งนะครับ แล้วมาปลูกอ้อยใหม่นะครับ ก็จะได้รับ 200 บาทต่อไร่เลยทันทีนะครับ รับเงินฟรีนะครับ สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง 30 กันยายน 2563 นะครับ ที่โรงงานน้ำตาลสหเรืองนะครับ ส่งเสริมปลูกอ้อยให้กับพี่น้องเกษตรกรปลายปีนี้ รับเงินทันทีนะครับ 200 บาทถึง 400 บาทต่อไร่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโรงงานน้ำตาลดูแลเอาใจใส่พี่น้องชาวไร่อ้อยสหเรือง เพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันตามสโลแกนของโรงงานน้ำตาลสหเรือง จังหวัดมุกดาหารนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ